สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่สอง นะครับของวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Mitsubishi Pajero นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น จี ที Premium นะครับเป็นล้อตัวท็อปขับสี่นะครับเป็นล้อตัวท็อปของ New Pajero ตัวแรกเลยนะก่อนตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปด หกรูมาตรฐานนะครับก็ใส่ได้กับ Mitsubishi Triton แล้วก็ Pajero ได้ทุกคัน นะครับลายของเขานะครับตัวเนี้ยจะเหมือนกับลายตัวขับสองทุกประการเลยนะครับต่างกันแค่โทนสีของล้อที่จะเป็นดำเงา นะครับถ้าขับสองมันจะเป็นล้อสีบรอนซ์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ มาดูหลังล้อกัน นะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับก็จะมีตา Mitsubishi นะครับ Mitsubishi นะ นะครับเป็นล้อแท้นะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปดนะครับแล้วก็ล้อตัวนี้ผลิตเห็นไหมครับ ปีหนึ่งหกเดือนเมษายน นะครับก็ตรงปีเขาเลย นะครับที่ออกมานะครับล้อแท้นะตัวนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะให้ดูก่อนเลย นะครับ ตอนที่ล้อตัวนี้นะครับเปิดตัวมากับ New Mitsubishi ครั้งแรกเนี่ยนะเป็นล้อ Mitsu ขอบสิบแปดตัวแรกเลยนะครับที่ทำเป็นขอบสิบแปดนะครับหาเปลี่ยนกันเยอะมากราคาตอนนั้นถือว่าแพงอยู่ ตอนนี้ราคาโดยรวม นะครับถูกลงแล้วนะครับสนใจสอบถามมาได้นะ ลูกค้าท่านใดนะตอนนั้นออกรถตัวรองตอนนี้อยากเปลี่ยนยาง ถึงเวลาเปลี่ยนยางก็ซื้อล้อพร้อมยางได้เปลี่ยนเป็นตัวท็อปไปเลยทีเดียวก็สวยดี นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับก็ตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ